เฮ้ยน่าเบื่อจริงเลยหลังจากที่ไปที่นู่นแล้วน่าเบื่อเฮ้ย ไม่มีอะไรทำจริงๆเลยเอ๊ะว่าแต่คนอื่นอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยน่าเบื่อน่าเบื่อเอ๋ เจ้านั่นใครกัน <laughs> ก็พวกเจ้าดี ดีไม่รอดจากนรกไงหรอ ทำไมจะไม่รอดแล้วก็นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ตลอดอะ ลองให้แกขวาดูดิ ไรสาระ อ้าวเชี่ยกูโผล่ที่นี่ได้ไงเนี่ย แกจานเคอธิบายให้ไหม ไม่ฟังหรอกครับ เอาว่าไม่ต้องไปเคลียร์ที่คูเซตแล้วแหละมีคนไปเคลียร์ให้หลายคนแล้วแหละ ฮีโร่มันเยอะไงเกมนี้ <laughs> โถน่าเบื่อจริงๆเลย น่าเบื่อก็ไปตกปลาสิเอ๊ะว่าแต่ตกปลา ตกปลางั้นเหรอ งั้นอาจารย์เคจะสอนวิธีการตกปลาให้ละกัน ที่เกียจอธิบายอ่ะดูนี้หน่อยดีกว่า ดูที่คำอธิบายแล้วจะรู้เองวิธีตกปลา วิธีตกปลาวิธีตกปลา นี่มันกิวนี่วะวิธีบันทึกวิดีโออ๋อ พี่อย่างว่าไง มีผู้เล่นชวนไปที่ Power Stone เอาว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปแล้วกัน มา ก็เดี๋ยวเราก็ไปตะลุยที่พาซ่า กดผิดกดผิดนี่มันกิว เปิดห้องพาซ่าเลย อาเจย ฉันอยากรู้จริงที่มันตกปลาได้เหรอ ตกปลาได้เลยเอ้ยเอ้ยเปลี่ยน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 ออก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 ก่อนออกก่อน ตกปลาต้องเลือกสัตว์ก่อนดิไพเรตแบร์ น่าเบื่อเนี่ยที่ต้องมารวมต้องมารวมตัวอยู่คนเดียวนะ อุ้ย โทษทีเพื่อน ฉันโดดเองดีกว่า สนุกกว่าเยอะ เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง ขอเล็งอะไรหน่อยแล้วกัน จานเคจะหาเบ็ดตกปลาจากไหน ก็ดูที่ช่อง item ช่อง item ก็จะจบแล้วน่าเบื่อจริงๆเลย shop item มา shop item เฮ้ยนี่มันชุดนี่เหรอ เอ๊มีชุดใส่ด้วย เอ๊ะชุดเจียขอใส่ก่อนขอใส่ก่อน เอ๊ชุดประดับเท่ๆดาบเท่ๆ อ้าวแล้วสำหรับฉันล่ะ เหมือนว่าจะไม่มี อดใส่เลยโก ไม่เป็นไรนะ สงสัย สงสัยมันจะมีคนเล่นก่อนหน้านี้นะมั้งอาจารย์เคเล่นใช่ไหม ผมไม่รู้เรื่อง ก่อนอื่นต้องไปซื้อเบ็ดตกปลามาก่อน แต่คิดว่าไม่มีนะ เพราะว่าไอ้นี่ก็ล้างไอ้ตัวนี้ก็ล้างไม่นานแล้วแหละ ล้างนั้นเหรอเฮ้ยแปลกจริงๆเลย ทดสอบตกปลาหน่อย เอาที่ตกไปได้ และของนี้มาจากไหนเนาะ เวียงเบ็ด อืม ลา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  ชุดสวยดี อย่าไปสนใจเรื่องชุดกันเลยว่าแต่เราหาเงินเพิ่มจากไหนหรอ เฮ้ยเฮ้ยได้เยอะแล้วได้เยอะแล้วอ้าวเชี่ยกระดูกปลา ควายกาก ควายกากขอตกตั้งดิ ปวด วันนี้มีบุญอีกหลาย ชาติ อดีตของฉันเป็น assassin ไม่ใช่นายมันคากินินจาต่างหากเล่า เดอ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  ปวดหลังเว้ยใครบ่นปะ ฉันนี่แหละ ก็ฉันมีเลยทำไง แล้วทำไมนายต้องลงมาจากนรกด้วยล่ะไม่ได้ดิขึ้นมาจากนรกด้วยเหรอ ก็ไม่มีทำได้วะก็พวกแก ไปที่ครูเสร็จแล้วไม่สามารถทำลายได้ฉันก็ต้องจับพวกแกเป็นตัวประกันไว้ก่อน ชื่อ เรื่องบ้าบอไรสาไรสาระ ไม่รู้ไม่ชี้ละ อืมอืมอืม เฮ้ยไม่มีอ่ะตีสักทีนะ เฮ้ยไม่มีอ่ะมันตีมันสักที นายหน้ากาก ตกไม่ได้ตัวอะไรหรอกหน้าเหยื่อเลยไม่ติดมาอ่าฮ่าฮ่าฮ่า อย่ามาดูถูกนะไอ assassin เฮ้ยเฮ้ยติดแล้ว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  เย้ที่อะไรเนี่ยระเบิด เฮ้ยเอาว่า เออ มีอะไรครับอาจารย์เค ว่างๆลองขุดหน่อยดูหน่อยดิแถวๆเนี่ยเผื่อมีของให้เก็บ เนี่ยนะช่วยขุดนะ ส่วนวิธีขุดนั่นเหรอก็ ดูจากการเปอร์เซ็นต์นะถ้ายิ่งเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอกาสการขุดได้สูงแต่นี่มันสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะขุดได้ไงเรา ได้แน่ๆถ้าพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าแยกออกมาได้ละโถคน คนเข้าห้องก็แทบไม่มีอ่ะ เธอเธอเธอ น่าเบื่อสุดๆเลยอ่ะ อย่าบ่นเลยนะ เดี๋ยวนี้มันอะไรกันเนี่ย ข้อมูลของนายแหละ ผมว่าพอกันแค่นี้ดีกว่านะครับไป ไปหา ตะลุย ตะลุยสักสักรอบเถอะ อืม ถ้าเดี๋ยวจะให้ตะลุยไหนดีล่ะ เดี๋ยวจะรู้เหรอ เอออาจารย์คิดจะขออธิบายในระบบ Factor Fiction War ซึ่งเป็นระบบการ ตีกิวอะไรประมาณนั้นแหละ ซึ่งนี่เป็นแต้มของพวกเจ้าแล้วซึ่ง ซึ่งในเกมนี้ก็ถูกเลือกเป็นสีฟ้าแค่แต่เริ่มต้นไม่จริงหรอกคนเล่นมันเลือกให้สีฟ้าอยู่แล้วแหละฮ่าฮ่าฮ่า โถ สีแดงสีสีแดงมากกว่าล่ะ ไม่เป็นไรอยู่สีฟ้าแล้วเจ้าก็ออกไปได้นะแต่ถ้าเจ้าออกนี่สถิติก็จะถูกถอนออกมา ไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิ คะแนนก็จะถูกหายไปหมดและเท่าย้ายก็เริ่มต้นใหม่กันที ยังไม่เอาละ แล้วรอนานไหมเนี่ย ห้าสิบจุดหนึ่งกับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่างเถอะ ได้เปิดศึกกันที นี่ต้องต่อ ต้องทดลองต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นใช่ไหมครับอาจารย์เค งั้นงั้นแหละฮ่าฮ่าฮ่า จะขอลุยก่อนแล้วกัน เฮ้ยมาสิแก ฉันจะจับไปลงโทษแก เออเออ ดูจากเลเวลเลยเนี่ยเทียบกันเทียบกันไม่ติดเลยเนี่ย เฮ้ยฉันขอออกลงดีกว่า เฮ้ยแฮตมาดิ อีข้า skill ใหม่แล้วเนี่ย แล้ว skill เราของข้าหายไปไหนอ่ะ เออ สดใส Headshot ติดข้าติดกับข้าแล้ว ฮ่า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  อย่าอย่าแพ้นะ ไม่ทีเลย เวรกรรมแท้ อย่าให้แพ้ละ อืมผู้เล่นอีกฝ่ายบอกเผื่อให้แพ้แหละ แต่ไม่ได้อาจจะแพ้แน่ฮ่าฮ่า อย่าให้แพ้แหละใช้หลายเตอ เฮีย ติดกลับแล้วแหละ ไอ้ฉลาดนี่ เฮ้ย โอ้ยเฉยช้าหมด เฮ้ย อ๋อเอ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 อ ฉันดีกว่าฝีมือต้องระดับฉันถึงจะดี เฮ้ย โอ้ยหมวกหลุด ยกแฮน โอ้ยได้หมวกเก่าอีกแล้วเนี่ยน่าไม่อยากจะใช้เลยอะ ไม่น่าใช้ด้วยซ้ำอุ้ย ที่ฮ่าฮ่า ที่ เออ เออ อะไรผมก็เอา ชื่อของผู้เล่นตรงข้ามเหรอเนี่ย หรือว่าใช่ชื่ออธิบายยังไงล่ะ ชื่อเราก็ชื่อ IJiJung อะนะ ฮะ นี่ฉันเวลสิบเก้าแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลย ตัวเดียวก็ได้ปะ เรามีแค่ขอออกลงก่อนเลยแล้วกัน อุ้ยเออ ทะลึ่งเว้ยใครประกาศปะน่าสนใจดีแฮะ แข่งกันปั่น วู้ ปีเปี้ยวแห่งชาติเออ แฮดลิงเออ เดอะแฮน เออ เฮ้ย นั่นมันอะไรอะ เออ ฉันออกลงบ้างดีกว่า โอ้ยตกไป ยืนเท่ทำไมฟะ ชีวิตฉันจะชอบยืนเท่ตลอดเวลาเพราะฉันเป็นยมทูตยมทูตไม่จำเป็นต้องยืนเท่หรอกสำหรับแกล่ะ เชื่อ เอื้อ เพื่อทีมของเรากากมากเลยเนี่ย ไม่แปลกหรอกคนเล่นน่าจะกากชัวร์ วันทูทีโฟเฮ้ยไม่เลวนี่ ฮ่า เฮ้ยยาก นี่ทำของฉัน เฮ้ย บูสตา เอือ เวรกรรมจริงเลยอ่ะ ฉันว่าพวกเราไม่มีพรสวรรค์ชัวร์เนี่ย ถูกต้อง ถูกต้องแล้วครับ พอเถอะครับ หลายตัวเกิน ใครจะเจรจาเขาดีล่ะ อืม เฮ้ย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 อ้า แต่ว่าผมยอมแพ้ดีกว่า อืม แต่ว่าฉันออกหลวงคนเดียวก็ได้ปะ เอส พี เฮ้ย เสร็จข้าแล้ว เฮดลิง แอสซัสซิน นี่มันเดือดแคนต่างหากวะ แอสซัสซินเนี่ย เออ กูพลาดแล้วเหรอ ยัง อ่ะติดกับข้าแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ติดกับข้าแล้วเจ้าละที่ต้องยอมแพ้ นี่เฮ้ยฮ่าเฮนรี่ ฮ่า เอ้ยเออ ฉันว่าคนคนทำนะกะคนทำแล้วคนเล่นอะกะชัวร์ ไม่รู้เหมือนกันแล้วนะ ก็ปกติเราก็มาเล่นอยู่อย่างนี้ตลอดทุกวันไม่ใช่เหรอเออ งั้นต้องใช้วิธีของฉัน งั้นเราฉันจัดการเลยล่ะ วิธีของฉัน การเสยคือจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ไป อืม ผ่านเสร็จงาน สี่ชั่วโมงห้าสิบนี่หมายความยังไงเนี่ยเควสเราละมั้งอย่าสนใจเลย เออ แพ้อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ที่มาร่วม เอออะไรเนี่ย ก็คือที่มาร่วมแสดงนี่เรามาทำหลายถ่ายทำรายการโชว์อะไรเนี่ย ช่างเถอะ ทำไมอย่ามาทู่ว่าฉันต้องแพ้คนอ่อนๆแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้โห ยอมรับยอมรับไปเถอะ ฉันว่าเราพักแค่นี้ดีกว่านะหรือว่าฉันคงไม่ อยากจะคุยต่อแล้วล่ะ เอเขาทักตอบอะไรไปดีล่ะ เอาว่าช่างเถอะจบแค่นี้ดีกว่า นะราตรีสวัสดิ์